สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการ Around the Girls และวันนี้นะเราสองคนเจนนี่แล้วก็หนิงค่ะ มาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งชุมชนบ้านยางอำเภอฝางค่ะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าพิพิธภัณฑ์นี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสนใจจุดท่องเที่ยวของอำเภอฝางใช่ไหมคะแล้ววันนี้เราก็จะมีวิทยากรซึ่งเป็นผู้รู้มาอยู่กับหนิงด้วยนั่นคือพี่มีนั่นเองสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่มีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอ้โห
ะ
แหมดูภายนอกขนาดเจ้าหน้าที่ยังหล่อขนาดนี้เอ
เป็นไง โอ้โห
อเข้าไปด้านในนี่ต้องมีเขาเรียกว่าความรู้สาระดีๆอีกเพียบเยอะแยะด้านใน
ตลอด เยอะแน่นอนค่ะ
พี่มีขาพูดถึงสักนิดหนึ่งละกันค่ะพิพิธภัณฑ์นี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง
ครับผม เอ่อจริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งฝางเนี่ยก็เกิดขึ้นจากเอ่อแนวพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็ที่นี่ก็เลยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองห้าหนึ่งห้า เป็นต้นมา
เห็นตาสัญลักษณ์ด้านหลังใช่ไหมคะพี่มีคะ
อ่ะ
ครับ
ตาสัญลักษณ์ด้านหลังนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งแห่งนี้นั่นเอง
นี่ใช่ไหมฮะ ใช่ฮะ
นี่คือเลขตัวดอเด็กเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
เฮ้ยเจนนี่ว่าเครื่องโม่
ไม่ใช่ครับ
อะไร
เครื่องโม่
จริงๆจริงๆ
เอาเหรอ
เออไม่รู้
เอ่อสัญลักษณ์นี้ไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยนะครับ
อ้าวเหรอคะ
อ้าว
ก็จริงๆแล้วมันคือเลขหนึ่งก็คือเอ่อเราใช้แทนสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งมันคือเลขหนึ่งก็คือโรงงานหลวงแห่งแรกที่พระเจ้าอยู่หัวสร้างขึ้นมานะครับส่วนหัวน็อตเนี่ยก็สื่อถึงความเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่ได้รับมาตรฐานตามกรมโรงงานอุตสาหกรรมส่วนความหมายอีกอย่างหนึ่งก็ของสัญลักษณ์นี้ก็คือวงกลมและก็สีทองด้วยนะครับซึ่งสีทองเนี่ยเราใช้แทนความเป็นพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งมีคุณค่าและก็มีความหมายกับพวกเราและก็วงกลมก็คือท่ามกลางความกลมเกลียวของคนในชุมชนซึ่งมีหลากหลายเชื้อชาติศาสนาและก็วัฒนธรรม
อ๋อ โอ้โห
ครับ
I'm living proof that people can change.
I was lost.
โอ้โห
อืม ห้องนี้คือห้องอะไรคะเนี่ยพี่มิคะ
เหมือนห้องฉายหนังเลยค่ะพี่มิ
ครับผมห้องนี้ก็เรียกว่าห้องชีวิตชายขอบครับ
ห้องชีวิตชายขอบชายขอบนี่คือบุคคลหรือว่าเป็นอะไรคะพี่มิคะ
ห้องชีวิตชายขอบ
ห้องชีวิตชายขอบนี่ก็คือเอ่อเป็นวิถีชีวิตนะครับจำลองวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ชายขอบก็คือขอบของประเทศไทย
อ๋
อ๋อ
ครับผม
อ
คือจะบอกว่าตอนแรกจะได้นึกว่าเป็นแบบเป็นผู้ชายชื่อขอบหรืออะไรอย่างนี้
บุคคล อ๋อนึกว่าเป็นบุคคลสำคัญบุคคลหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเห็นไปทางด้านหลังมีอะไรคะพี่มิคะ
ก็จะเป็นเอ่อวัตถุจัดแสดงที่ชาวบ้านยางเนี่ยเขาเอ่อบริจาคให้มา
อืมขอไปดูใกล้ๆหน่อยนะคะ บริจาคให้มา
ให้ให้มาให้พิพิธภัณฑ์มาจัดแสดงที่นี่ฮะ
อายุคร่าวๆอ่ะพี่มีขาประมาณ
อืม
แต่ละชิ้นก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าชิ้นที่อายุเยอะที่สุดน่าจะอยู่ที่
กี่ปีมาแล้วคะ
ค่ะ
ประมาณแปดสิบปีขึ้นไป
แปดสิบปีชิ้นไหนคะพี่มิคะ
แปดสิบปีขึ้นไป
ชิ้นไหนคะพี่มิ
ก็จะเป็นอย่างเช่นเอ่ออานล่อนะครับอาน
อันไหนคะ
อันลอกนู่นใช่ไหมคะ
ล่อ ตรงนู้นครับอานล่ออานล่อ
อันลอกเหมือนอันใส่หลังม้า
ใช่ถูกต้องครับแต่ว่าเป็นสัตว์ที่เป็นล่อล่อก็คือตัวเล็กกว่าม้า
ก็ แต่ว่าตอนนี้ค่ะพี่มีขาด้านหลังของนี้เห็นโชว์ตระการตาแบบนี้
ครับ
อันนี้คือ
มาเป็นฉายหนังกลางแปลงเลยทีเดียวตรงนี้อะไรคะพี่มีคะ
เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อวิดีทัศน์นะครับก็จะเป็นเรื่องของโครงการหลวงที่อ่างขางที่เชื่อมโยงกับโรงงานหลวงที่เกิดขึ้นที่นี่
ค่ะ พี่มิคะเห็นภาพรูปนี้แล้วเนี่ยเกิดความสงสัยว่าเป็นภาพเดียวกับที่เมื่อกี้เราชมวิดีทัศน์หรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับหลังจากที่เฮลิคอปเตอร์บินลงมาเสร็จนะครับภาพนี้ก็จะเป็นภาพต่อจากเรื่องราวที่อยู่ในวิดีโอเมื่อกี้ครับ
ค่ะ อ๋
อืม
ผม
อ
เพราะว่าวิดีโอเมื่อสักครู่เราเห็นก็คือพูดถึงอ่างขางเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วก่อนในการฟื้นฟูซึ่งเมื่อ
ครับ
อือฮะ
สักครู่เราสองคนก็สงสัยกันว่า
ใช่
ในแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นเป็นใคร
แล้วก็จบปุ๊บไปเลย
ปึ๊บตัดไปเลยให้คาใจแล้วก็ตอนนี้เรามาเห็นแล้ว
ใช่ฮะ ครับ
นี่คือคำเฉลยของเรา
ที่เฉลยอยู่นี้ก็คือ
ใช่
นั่นเอง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองทรงเสด็จ
อืม
ครับผม
มายังที่นี่ใช่ไหมคะพี่มี
ครับถูกต้องครับ
อืม
ท่านมาที่นี่ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราชอะไรคะพี่มีคะ
ประมาณช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับผมแล้วก็ท่านก็ยังเสด็จอีกหลายครั้ง
อืม แต่รูปนี้เนี่ยสะดุดตามากนะหนิงเพราะว่าเห็นท่านเนี่ยกำลังเหมือนเอ่อ
อะไรเอ่ย ทรง
จะใช้คำราชาศัพท์อะไรดีทรงดื่มเหรอคะหรือว่าทรงดื่มน้ำซึ่งแอบสงสัยว่าท่านดื่มอะไรคะ
ดื่ม ดื่มน้ำ
อ๋อภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกำลังทดลองจิบเหล้าข้าวโพดนะครับซึ่ง
แล้วข้าวโพด
ถูกต้องครับที่ชาว
หืม
โอ้โห
บ้านเขาเขาทำเองนะครับโดยที่มีหม่อมเจ้าพีเสด็จราชนีผู้อำนวยการโครงการหลวงในปัจจุบันนะครับตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือท่านนี้เลย
อ๋อคือคือคือท่านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ใส่เสื้อสีขาวนะครับแล้วก็เทเหล้าแล้วก็ส่งให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลองทดลองจิบดู
อ๋อ อื
นะครับตอนนั้นเนี่ยท่านหม่อมเจ้าพิเศษราชนีเนี่ยก็มีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่ท่านส่งเหล้าเข้าให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลองทดลองชิมเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าในแก้วเนี่ยมีคราบที่เป็นคราบที่ค่อนข้างจะสกปรก
อืม
ซึ่งท่านหม่อมเจ้าพิเศษเนี่ยทรงเห็นแล้วก็เลยรู้สึกถึงความกังวลที่จะพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านจะท้องเสียหรือเปล่า
อือฮึค่ะ
กินเข้าไปนะครับก็เลยกระซิบบอกพระองค์ว่าท่านไม่ต้องกินหรอกทำเป็นจิบก็พอเดี๋ยวข้าพเจ้าจะจะกินแทนเอง
โอ
นะฮะแต่
้ค่ะแล้วแล้วท่านว่าไงบ้างคะ
ท่านก็หันมามองหน้าแล้วก็จิบกรึบทีเดียวหมดเลย
โอ
นะครับ
้
แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยท่านก็มากระซิบบอกตอนหลังว่าแอลกอฮอล์ในในเหล้าเนี่ยมันเข้มข้นพอที่มันจะฆ่าเชื้อตายหมด
โอ้
โอ
นะครับ
้
ก็เหมือนเป็นเรื่องแบบขำๆนิดนึง
ไม่จริง
ใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ถือเลยว่าเป็นแบบ ยังไงอะฟังแล้วเรายังซึ้งเลยคือจริงๆแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราหรือว่าในหลวงของเรานี่แหละ
ใช่
ครับ
ท่านติดดินมากนะคะไม่ว่าจะไปแหล่งกันดารขนาดไหนไม่ว่าจะ
ใช่ครับ
อืม
บุกป่าฝ่าเขาไปขนาดไหนนี่คือรูปภาพเพียงคร่าวๆทั้งนั้น
ใช่เนี่ยดูถัดมา
รูปความประทับใจยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมคะดูเรา
เยอะ
ใช่ฮะ
ดูแต่ละรูปก็เป็นการเล่าเรื่องราวที่ท่านมาที่นี่
มากค่ะ
ก็แทบจะพูดได้ว่าทุกพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งแห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวจริงๆค่ะ อีกทั้งยังอัดแน่นไปด้วยความปลื้มปิติอันล้นพ้นที่คนที่นี่มีต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทั้งหมดทั้งปวงนี้เราไม่ได้พูดเกินเลยแต่อย่างใดเลยค่ะ เพราะความรู้สึกที่หลายๆคนมีต่อพระองค์ได้ปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัดภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อยู่แล้วนั่นเอง
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน กลับมีน้อยลง โลก หมุนเร็วขึ้น แต่พลังงานกลับไม่เพียงพอกับความต้องการ อนาคต มาหาเราเร็วขึ้น แต่ประเทศไทยกลับไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องวางแผนอนาคตทางพลังงาน และแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศ สู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
รับรองว่ามันแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Coffee and Cake Journey ค่ะ โอ้ โอ้ยทำไมดูมีแต่ของพังอะคะพี่มี
คือเครื่องจักรบุบอย่างนี้ใช้ได้เหรอคะ
เอ่อใช้ไม่ได้แล้วครับก็เป็นเครื่องจักรเก่า
โอ้
อ๋อ
โอ้
ครับผม
ที่เมื่อกี้พี่มีบอกมาหรือเปล่าหนิงที่เมื่อกี้บอกว่าปีสี่เก้า
น้ำป่า ใช่ครับ
ช่วงนั้นก็คือประสบปัญหาหรือว่าอุทกภัย
ใช่ครับ
ทางธรรมชาติ
ค่ะ
น้ำท่วมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ใช่ครับ
เล่ากันสักนิดนึงดีกว่าค่ะพี่มิ
อืม
ก็ตอนเดือนตุลาปีสี่เก้านะครับก็เกิดเหตุการณ์น้ำป่าพัดมาจากด้านหลังของโรงงานนะครับแล้วก็พัดพาเอาทั้งโคลนทั้งหินแล้วก็ไม้ซุงนะครับมากระแทกกับตัวโรงงานแล้วก็ทำให้โรงงานเนี่ยเสียหายไปน้ำเนี่ยก็ยังทะลักต่อลงไปจนถึงหมู่บ้าน
ค่ะ
โอ้โหแปลว่ามาน้ำป่ามาไม่ได้ตั้งตัวเลย
อืม มาแบบ
ฟ้าคำรามผ่าลงนะมันก็ไล่ให้ผมมาให้เร็ว
เสียงที่ไม่ใช่เสียงน้ำเสียงโคลน
ไฟฟ้าเนี่ยติดติดดับดับไฟฟ้าเริ่มช็อตแล้ว
ส่งมาแล้วมันเหมือนกับโบกี้รถไฟมาเลย
ไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไง
ถามจริงมีผู้เสียชีวิตไหมคะพี่มิ
เอ่อมีผู้เสียชีวิตด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนจะเป็นชาวบ้านยางทั้งหมดเลย
ความเสียหายในวันนั้นค่ะของโรงงาน ที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้ มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะความเสียหายในตอนนั้นพี่มิค่ะ
เอ่อ ตอนนั้นก็จะมีเอ่อเครื่องจักรนะครับก็ค่อนข้างใช้เอ่อก็ก็ค่อนข้างจะเสียหายเยอะอยู่เหมือนกันซึ่งเอ่อประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทั้งตัวโรงงานนะครับก็เสีย
โอ
คื
้
หายไปมูลค่าเยอะ
อแทบจะหมดแล้ว
คือเหมือนกับว่าในคืนเดียวทุกอย่างหายไปกับตา
เหมือนกัน
คือเรา
ทุกอย่าง
ใช่ครับ
สร้างขึ้นมา
พังไปกับตา
ใช่ครับ
ตอนนี้ที่โชว์อยู่ด้านหลังต่างๆก็จะเป็นเครื่องจักรในวันนั้นตอนนี้ก็คือใช้งานไม่ได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะพี่มิ
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะเป็นเหมือนเหมือนเอ่อเป็นเหมือนเปรียบเสมือนกับปูชนียบุคคลนะครับเมื่อวันหนึ่งเขาเสียชีวิตไปหรือว่าเขาเขาหมดหมดเอ่อสามารถไม่สามารถทำงานต่อได้เราก็
อ๋อ ค่ะค่ะ
หยิบสิ่งที่มันมีคุณค่านะครับซึ่งมันมาจากสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งใจจะแก้ปัญหาในพื้นที่แล้ววันหนึ่งเนี่ย เอ่อมันถูกทำลายไปคุณค่าของมันก็เราก็ยังคงจดจำมันอยู่แล้วก็เอามาจัดแสดงถ่ายทอดให้
อ
คนรุ่นต่อไปได้เห็นืว่าพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาทำอะไรบ้างในพื้นที่นี้
ม
แม้ว่าจะใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่ง แต่ที่นี่เขาก็ไม่ได้เป็นแค่พิพิธภัณฑ์เท่านั้นค่ะ ยังมีของที่ระลึกมากมาย ให้ผู้มาเยี่ยมชมสามารถหาซื้อติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนๆ หรือครอบครัวที่รักได้ และของที่กระตุกความสนใจของพวกเรามากที่สุดก็ต้องนี่เลยค่ะ สตรอเบอรี่เบรกแตก แม้ของกินอีกแล้วนะเรา
นี่เราเคี้ยวเพลินเลยนะเจนนี่จะจะหมดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสตรอเบอรี่
หนิงกินคนเดียวเลย
อบแห้งเป็นตัว test นะคะเป็นตัวชิมสองคนนี้กินเหมือนซื้อเรียบร้อยแล้ว
หนิงกินหมดแล้วนะนี่
เป็นยังไงบ้างครับอร่อยไหมฮะ
อร่อยมาก
อร่อยหอมค่ะก็คือยังคงรสสตรอเบอรี่ไว้ครบถ้วนจะไม่
อืม
ใช่ครับ
ผสมอะไรเยอะเกินไป
แล้วคือเคี้ยวนี่รู้สึกมีเม็ดมันแบบ
ครับผม
อืมกรุบกรับกรุบกรับ
เป็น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 ใช่
ครับ
โอ้โหอร่อย
อืม
เพราะว่าสตรอเบอรี่อันเนี้ยสมเด็จพระเทพท่านก็ยังเคยเคยเคยชิมอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อเห
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็บอกว่าเป็นสตรอเบอรี่เบรกแตก
รอคะ
ฮะสตรอเบอรี่เบรกแตกทำไม
เฮ้อ คือ
ครับ
ถึงเบรกแตกคะ
อะไรอะคะ
ก็คือสตรอเบอรี่เนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยหยุดไม่ได้นะครับก็กิน
โอ้
ไส้
เข้าไปเรื่อยๆมันเพราะว่ารู้สึกถึงความนุ่มของมันนะครับแล้วก็รสชาติที่เหมือนที่ที่บอกเมื่อกี้นะครับว่ามันยังคงความสดแล้วก็คงความอร่อยอยู่
อ๋อ หอมกรุบกรอบค่ะ
อืม
ครับ
อ๋อแต่ด้านบนนี้ค่ะพี่มีค่ะ
ครับผม
เน้นช่วยเหลือเกษตรกรโดยไม่หวังผลกำไรขาดทุนของเราคือกำไรของเราคืออะไรคะ
เอ๊ะ
คำว่าขาดทุนของเราคือกำไรของเราเนี่ยก็คือในความหมายก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยดำรัสไว้บอกว่าขาดทุนของพระองค์ก็คือขาดทุนเป็นเป็นตัวเงินนะครับเพราะว่าท่านใช้เงินมากในการในการอุดหนุนในการแก้ปัญหาในสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็แต่สิ่งที่ท่านได้กำไรกลับมาก็คือประโยชน์สุขของราษฎรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง
อ
นะครับแลกกับเงินที่จ่ายออกไป
ืม
ค่ะจากที่ได้ชิมรสชาติของสตรอเบอรี่เบรกแตกกันไปแล้ว มาถึงตอนนี้เราก็ขอเข้าไปดูในเรื่องของกรรมวิธีการผลิตบ้างค่ะ ซึ่งก่อนจะเข้าไปยังส่วนนั้นได้ ก็ต้องผ่านขั้นตอนการตรวจความสะอาดกันก่อน และพอดูจากความเข้มงวดแล้วเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่า ก่อนที่ผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นจะออกไปจากที่นี่ได้นั้น ต้องสะอาดจริงๆ
พี่ยุค่ะตรงนี้ด้านหน้าของหนูกับเจนนี่นี่คืออะไรคะพี่ยุ
ค่ะ อ๋อวันนี้นะคะพี่พาน้องๆทั้งสองคนนะคะมาดูในเรื่องของการผลิตแยม
อ๋อ
นะคะแยมที่เราเห็นข้างหน้าเป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าแยมส้มหรือ ใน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 แบรนด์ดอยคำที่เรียกว่ามามาเรตส้ม
ค่ะ และอย่างนี้ด้านนู้นนี่คือเริ่มเทกันแล้วเอ๊ะปกติหนิงกับเจนนี่เราเคยกินกันแยม
ใช่ แยมมันจะเป็นแบบวุ้นๆเหนียวเหนียว
มันต้องแข็งๆไม่ใช่อะคะ
อ๋อตอนนี้เป็นเป็นขั้นตอนของการบรรจุ ก็คือลักษณะการบรรจุเนี่ยจะมีลักษณะเหลวอยู่
อ๋อ
นะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการบรรจุเนี่ยจะต้องเหลวแล้วก็อยู่ในอุณหภูมิร้อนคือ แปดสิบห้า องศาเซลเซียส
แปด
อ๋อ
เหตุผลก็เพราะว่าอุณหภูมิ
สิบห้าองศา
แปดสิบห้า เนี่ยเป็นอุณหภูมิที่ใช้ในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์
พี่โอค่ะเมื่อสักครู่เราผ่านแยมส้มมาแล้วเรียกว่า
ใช่ค่ะ
กรรมวิธีกระบวนการอร่อยแซ่บด้านหลังตอนนี้เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งของโปรดของเราด้วยนะเจนนี่
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
กรรมวิธีการผลิตกว่าจะกลายสตรอเบอรี่เป็นลูกให้มันเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งใช้ระยะเวลานานไหมคะพี่ยู
ห้าวันค่ะ
ห้าวัน
ห้าวัน ค่ะ
ที่หนิงทานทานอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราทานกันตลอดเราไม่เคยรู้เลยว่าไอ้ถุงหนึ่งที่เราซื้อไปเนี่ย
ใช่
ค่ะ
เก็บได้นานขนาดไหนคะ
ก็ประมาณหนึ่งปีถึงปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งอุ้ยก็เก็บ
ค่ะ
นานเหมือนกันนะ
ได้นานนะเพราะว่าเราได้ทำการอบแห้งแล้วใช่ไหมคะพี่ยุคะตอนนี้เราถึงห้องบรรจุภัณฑ์แล้วใช่ไหมคะ
นานค่ะ ใช่ค่ะ ขา ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมไม่พวกหนูเข้าไปข้างในล่ะ
คืองานอันนี้พี่ต้องขออนุญาตนะคะตัวตัวพี่ยุเองก็วันหนึ่งก็จะเข้าบ่อยๆไม่ค่อยได้
ค่ะ อ๋อ
อืม
ก็คือเวลามาตรวจงานก็ได้แค่ข้างนอกเพราะว่าในห้องนี้ค่ะคือตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเราจะมี
อ๋อ
จี เอ็ม พี ร่างกายเบื้องต้นแต่ว่าพอถึงขั้นบรรจุเนี่ยเป็นขั้นสุดท้ายของการที่เราจะส่งให้ผู้บริโภคทาน
ค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้จะต้องดูแลเป็นพิเศษอีกชั้นหนึ่งคือในนี้สะอาดอยู่แล้วแต่เขาเป็นสะอาดระดับที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเวลาเราทำงานเนี่ยมันมีเปียกร้อนมีเหงื่ออย่างเงี้ยเราเข้าไปเราก็จะสกปรกเพราะว่าคนชุดนี้เขาจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เราจัดไว้
ค่ะ ค่ะ อ
คือคืนชุดนี้เขาจะไม่มีเหงื่อออกมาเลยทั้งวัน
ม ใช่ก็คือเขาจะอยู่ไม่ใช่
อ้าว
คือเขาผ่านกรรมเขาเรียกว่ากรรมวิธีดูแลตลอดเวลา
อ๋อ
แล้วเขาจะไม่เดินไม่เดินบ่อยๆอยู่ในไลน์เพราะในไลน์เวลาเราทำงานคือสิ่งสกปรกหรือเชื้อจุลินทรีย์จะมีในอากาศอยู่แล้ว
อ่า
อืม
และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ออกสู่ตลาดนั่นคือได้รับรองมาตรฐานทุกๆชิ้นแล้วเรารับประกันความอร่อยทุกๆชิ้นอีกเช่นกันสำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณพี่ยุด้วยนะขอบคุณมากค่ะพี่ยุ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณคะ
โอ้ยวันนี้พี่ยุ่มารบกวนพี่ยุคอยนำให้เราแล้วก็ให้ความรู้กับหนิงแล้วก็เจนนี่ได้ความรู้แล้วก็ได้กลายเป็นสาวโรงงานไปด้วยหนึ่งวัน
ค่ะ
ถูกต้อง
แต่ว่าตอนนี้พี่มีค่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่ออีกคะ
เอ่อเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านดินเหล่าจาง
ฮะ
อะไรนะคะ
บ้านดินเหล่าจางครับ
บ้านดินเหล่าจาง
บันดินเหล่าจา
โลกของการออกแบบเกิดจากแรงบันดาลใจมากมายหลายอย่าง สิ่งรอบตัวมีส่วนช่วยในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สนับสนุนแอปพลิเคชันพร้อมรองรับระบบธุรกิจต่างๆ บนโลกออนไลน์ สู่ความเป็นผู้นำโลกยุคใหม่ เพื่อการแข่งขันในด้านธุรกิจอย่างแท้จริง Mobile Support and Marketing Business Online Wisdom One Innovative Life.
Go Okinawan style.
โลกของการออกแบบเกิดจากแรงบันดาลใจมากมายหลายอย่าง สิ่งรอบตัวมีส่วนช่วยในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สนับสนุนแอปพลิเคชันพร้อมรองรับระบบธุรกิจต่างๆ บนโลกออนไลน์ สู่ความเป็นผู้นำโลกยุคใหม่ เพื่อการแข่งขันในด้านธุรกิจอย่างแท้จริง Mobile Support and Marketing Business Online Digital One Innovative Life
ก้าวเข้าสู่ปีที่ สาม ของรายการทำไมไทยแลนด์นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ฉบับย่อครับที่คุณผู้ชมสามารถสัมผัสได้ภายในหนึ่งวันนั่นเอง
And let me play among the stars.
คุณผู้ชมต้องช่วยผมนับนะครับว่าผมจะสามารถพาคุณผู้ชมย้อนรำลึกถึงเก้ารัชสมัยได้ครบหรือเปล่าครับกับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณและก็รายการทำไมไทยแลนด์ครับ
In other words, hold my hand.
หาต้องเดินทางไกลไปถึงพระราชวังปักกิ่งไม่
ท่านสามารถชมสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ชิงได้ที่นี่
นนทบุรีดินแดนแห่งความสนุกสนานและอุดมสมบูรณ์
เก้าเก้าเก้า เซฟทริปสนุกทัวร์วันเสาร์นี้
มาเยือนเมืองนนท์ยนต์สินจีนกันนะครับ
โอ้ครับ
สวัสดีค่ะทางนี้
เอ้าทำอะไรเนี่ย
นี่เราอยู่ไหนอะ
ที่ไหนไม่รู้
เอาไม่รู้แล้วอยากรู้ปะ
อยากรู้ดิ
ทำไงอะ
ติดตามรายการบ้านเขาบ้านเราครับ
ง่ายเนอะ
อืมง่าย มีคน
อะไรอะ
ชาวบ้านเก่ง
นะเมื่อสักครู่พี่มิ้งบอกไปแล้วว่าเสร็จจากมุมพิพิธภัณฑ์โรงงานอะไรก็แล้วแต่มามุมนี้เยี่ยมชมหมู่บ้าน
ครับผม
โอ้โหบรรยากาศ
มาตั้งแต่ตรงนู้น
เขาเรียกว่าย้อนยุคนะเจนนี่จริงๆวันนี้เราควรจะซื้อกี่เพ้ามาใส่
โอ้โหขนาด
นะจ๊ะผิดจุด
เฮ้ยแต่แบบว่าบ้านนี้ดูแบบว่าสะดุดตาบ้างนะคะพี่
ใช่ครับนี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านยาง ซึ่งถ้าเกิดเราออกมาจากด้านหน้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตของเขาเนี่ยยังคงความเป็นเป็นจีนยูนนานดั้งเดิมอยู่ตั้งแต่ตอนที่เขาอพยพเข้ามาก็ตั้งแต่ สี่สิบ กว่าปีนะครับนี่ก็จะเป็นบ้านบ้านไม้
ค่ะ
อ่าเป็นไม้ฟากนะครับจริงๆก็มีอยู่สองแบบเป็นบ้านดินกับบ้านไม้ฟากใช่ครับ
อันนี้แปลว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสร้างใหม่ก็เป็นสมัยบรรพบุรุษมาด้วยเออ
ใช่ครับ
อืมไป
ก็ถือว่าดีนะแปลกตา
ครับ
เออก็มีหาไม่เยอะแล้วนะ
คือจริงๆเนี่ย
ฮะ
เราเคยเข้าใจว่าเวลามุมไปท่องเที่ยวเนี่ยหมู่บ้านแบบนี้ก็จะมีเฉพาะที่ปลายหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาที่บ้านยาง
ครับผม ฮะ
อืม
ก็ยังคงมีอยู่
ครับผม
อุ้ย
ชีวิตของ
รถรับส่งนักเรียน
ชาว
ก็น้องๆนี่
จ้าหนิง
อุ้ยอยากเต้น
ก็จะเป็นน้องๆ
จ๋า
ด้วยเลยอะเพลงแดนมา
ที่ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนจีน
อ๋อนี่คือรถเราจะไปเรียนหลักสูตรจีน
นี่
ครับ
กัน
ฮาวอะไรอย่างเงี้
เป็นภาษาจีนนะครับพูดภาษาจีนได้ใช่ไหม
ย
นี่บ้านเขาก็จะเป็นไม้แบบนี้เหมือนกัน
เอา เฮ้ย
ใช่
อันนี้แหวกแนวนะเนี่ย
ครับก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนียง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ทำอะไรอยู่คะ เขาไม่ได้ทำอะไรเลี้ยงไก่อยู่
อ๋
อ่า
หรือเปล่า
อ
เนี่ยครับข้างในบ้านของเขาก็จะ
อ๋อบ้านก็จะเป็นแบบนี้หนูขอแอบดูนิดนึงได้ไหมคะ
เวลาเขาสร้างบ้านเขาก็ใช้จะใช้หิน นะครับในการทำเป็นฐานบ้าน
สวัสดีค่ะคุณ
ด้วย
สวัสดีค่
ยาย
ครับ
ะ
นี่คือเป็นบ้านตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราไม่ได้สร้างใหม่เป็นบ้านเดิมของพ่อแม่มา
เป็นไม้ไผ่
อ๋อเป็นแบบนี้แบบนี้
ทั้งบ้านเลยใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มีเป็น
เป็นปูน โอ
โอ้ import นะบ้านหลังนี้ไต้หวันเลยนะเนี่ย
อ๋อแปลว่าก็คือมีคนมาช่วยทำบ้านให้เราด้วยต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้คนก็ขึ้นมาเที่ยวเยอะขึ้นเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดผ่านก่อนที่เราจะขึ้นถึงดอยอ่างขางหรือว่าจุดสถานีเกษตร
ใช่ ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
ทำไมตรงจุดนี้เขาเรียกว่ายังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบนี้ได้อยู่ค่ะ
อืมจริงๆแล้วมันเป็นเอ่อความต้องการของคนในชุมชนด้วยนะฮะที่ที่ไม่ไม่ไม่อยากจะให้เปลี่ยนวิถีชีวิตแบบนี้ไปครับเอ่อการทำงานของพิพิธภัณฑ์เราเองเนี่ยเราก็ยังยังคำนึงถึงความเป็นชุมชนที่นี่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อความมีตัวตนของคนที่นี่อยู่ก็จึงทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใครก็ตามที่จะมาบอกว่าโอ้ยจะมาหารีสอร์ทหรูๆนะจ๊ะหรือว่าที่พักหรูหราเนี่ยผิดไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วในหมู่บ้านหรือว่าบ้านยางเนี่ยเขายังคงอนุรักษ์ความเป็นวัฒนธรรมแล้ว
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ใช
ก็
ครับ
่
ธรรมชาติได้เป็นอย่างดี
วิถีชีวิตดั้งเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแห่งไหนตำบลไหน ก็ล้วนแล้วแต่สวยงามเสมอ เป็นชีวิตที่ดูใสซื่อ จริงใจ ใครได้เข้ามาสัมผัส ต่างก็รู้สึกสบายใจ และอีกไม่กี่อึดใจนี้ค่ะ เราก็กำลังจะไปริมรสกับอาหารที่เปรียบเป็นดังวิถีชีวิตของคนที่นี่ ซุกี้ยูนนาน
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ๋อ
นี่ก็คือพี่เก๋นะครับเป็นเจ้าของร้านบ้านดิน
พี่เก๋พี่เก๋ อ๋อเป็นเจ้าของร้านที่นี่ด้วยใช่ไหมคะพี่เก๋คะอะไรมันจะหม้ออลังการขนาดนี้คะหม้อเดียวนี่กินได้ประมาณกี่คนคะพี่เก๋คะ
ครับ
ก็สักแปดถึงสิบคนนะคะ
โอ้โห
ถ้าคนคนจีนแปดคนก็ทานทานหมดแล้วค่ะ ถ้าคนไทยก็ประมาณสิบคนนะคะ
อ๋อ เนี่ยมันช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างคะที่เราทานกันสุกี้อยู่นะ
ก็
มีช่วยบำรุงสุขภาพมีสมุนไพรด้วยหรือเปล่าคะ
มันมันมีไก่ดำไก่ดำนี่ก็ช่วยบำรุงสุขภาพนะคะ
อ่า
ที่เรารู้กันดีว่าใครนะ
ใช่
เตะปงเตะปี้ไม่ดังอันนี้กินทีปุ๊บปี๊บบุบเลยทันทีจ้ะเออ
นะแต่ปี๊บไม่ดังอะไรอย่างนี้ แหม แรงไปนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้กรรมวิธีดีกว่าค่ะทำยังไงก่อนคะพี่เก๋คะ
อ่ะ ให้เดี๋ยวเราจะมาเป็น
ใช่
ช่วยเป็นลูกมือ
เป็นผู้ช่วยพี่เก๋สู้สู้พี่เก๋ไม่ใช่นะคะ
เอาผักกาดด้วยก่อนนะคะอ่า
อ๋อต้องใส่ผักก่อนชั้นที่สามค่ะ
เผือกค่ะ
เผือก
เผือกนี่แหละไฮไลท์อยู่ตรงนี้ไก่ดำจริงๆตอนแรกเมื่อกี้หนูกับเจนนี่แอบคุยกันว่าเอ๊ะไก่นี่เขาผสมเป็นสีดำหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อืม ใช่เขาเอาสีมาทาตัวป่ะ
เป็นพันธุ์เขาเลยเป็นพันธุ์ไก่ดำนี่ก็เป็นหมู
หมูชุบแป้งท้อด
หมูชุบแป งใช่ไหมคะพี่เก๋คะแบบนี้สูตรสุกี้ยูนนานเราได้มาจากไหนคะพี่
อ๋อ อันนี้มันเราสูตรดั้งเดิมมาปรับปรุงนิดหน่อยค่ะ
บรรพบุรุษของเราแล้วเราก็มาปรับปรุงเป็นสูตรของเราใหม่ขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละที่อาจจะมีก็ได้แต่ว่าสูตรจะแตกต่างกันอยู่แล้ว
แตกต่างกันค่ะ
เห็นไข่ม้วนแล้วรู้สึกว่าเยอะมาก
เมื่อกี้เราคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะพี่เก๋กว่าสิ่งเหล่านี้ด้านหน้าหนูทั้งหมดทั้งมวลที่รวมกันจะสุก
ใช่ครับหม้อมันใหญ่มาก
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะขอหมอเลยค่ะ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ หนิงแต่ก่อนที่จะกินพี่มีค่ะพี่เก๋ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะขอจะนี่ถ่ายรูปไปอวดเพื่อนที่กรุงเทพก่อนค่ะแอปพลิเคชันนี้เลยสำหรับแอป Pip Camera นั่นเอง
ปี๊บคาเมล่า
ซึ่งแอปนี้นะเจนนี่จะบอกว่าหนิงไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าเราสามารถหนิงอาจจะเลือกเป็นแบบ
เพราะ
original ก็ได้นะแต่เดี๋ยวข้างหลังเจนนี่จะออกมาเป็นแนวแบบ
เออ
watercolor แบบประมาณเหมือนว่าแนวการ์ตูนการ์ตูน
อ๋อเหรอ
ให้พี่มีดูสวยไหมคะ อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะแชร์ทันทีจ้ะว่าวันนี้เรามาอยู่กันที่นี่
เลือกได้ด้วย อ๋อ เชื่อว่าวันนี้หนิงกับเจมมี่ เต็มอิ่มกันมากๆตั้งแต่เช้าตั้งแต่โรงงานหลวงที่พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สุดยอด มีความรู้อัดแน่น
อืม
แล้วถัดลงมาเนี่ยก็ได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนอีกด้วยเนาะหนิงเนาะ
ใช่วัฒนธรรมโดยรอบนะคะอย่าคิดว่ามาอ่างขางจะได้ชมเพียงแค่บรรยากาศของบนดอยแต่เหนือสิ่งอื่นใดมาแวะที่บ้านยางค่ะเราจะได้ชมสิ่งที่มากกว่านั้นชมรอยยิ้มของคนในชุมชนชมวิถีชุมชนของที่นี่และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะเที่ยวเขาเรียกว่าแค่ปลายจมูกเองในประเทศไทยนี่เองอย่าไปไกลไม่จำเป็นต้องไปถึงต่างประเทศแล้วค่ะอากาศดีๆแบบนี้หาได้ที่อ่างขางแล้วก็บ้านยางแห่งนี้ด้วยแต่ว่าตอนนี้หนิงกับเจนนี่
อื ม
เราคงจะต้องถึงเวลาใช่ไหมคะพี่เก๋เดือดกว่านี้เดี๋ยวไข่ม้วนหนูจะกลายเป็นไข่เปื่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราขอตัวลงไปชิมซุกี้ลงหม้อกันเลยได้ไหมเอาไม่ใช่
อย่างนี้แล้วล่ะท้องร้องแล้วแหละ <laughs> ไข่เปื่อย ลงกันเลยดีกว่านี่
สำหรับเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงแปลเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ ให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น ตามที่เราได้พบ ได้รับรู้ ยังบริเวณพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งแห่งนี้ ก็นับได้ว่าเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆเท่านั้นค่ะ การเดินทางขึ้นเหนือของพวกเราครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดลงนะคะ ในครั้งหน้าเราจะขึ้นไปดูกันว่าจากจุดที่พระองค์ได้ทรงริเริ่มไว้ สุดท้ายได้เปลี่ยนแปลงผู้คนบนดอยขนาดไหน และเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง